อ้าวดี
I be that young rapping dude, might just trap with you.
อะไร สักหน่อยเป้า
Coming with the thunder, baby, might just clap your crew.
แตก
I roll out in the morning light, whip that Harley bike, all black, I'm the party type, and it's on tonight.
เอาตายน่ะ ลูก เอกมา แล้ว
I just stepped in no weapons, but my outfit might take your soul.
มา ตายปะ โอ้โหสับหมดที
See my presence.
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ baswinX2 Channel นะครับผม หลังจากที่ผมได้เปิดช่องใหม่มาเนี่ย ในช่องเนี่ยยังไม่มีคลิป Murad เลยนะครับ วันนี้เนี่ยถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่ผมจะมาสอนทุกคนเล่น Murad ในตำแหน่งป่าหรือว่า jungle นั่นเองนะครับ หรือใครอยากจะดูในตำแหน่ง offlane ก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้นะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยผมจะจัดให้เลยนะครับ แต่มันโดนแบนบ่อยไงไม่ค่อยได้จับเท่าไหร่นะครับ ว่าไปดูในเกมว่าจะเป็นยังไง ใหม่ Golden Termgame สามารถเติมเกมผ่านเว็บไซต์ golden termgame dot com ได้แล้ววันนี้ เติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้น ปรับราคาใหม่สุดคุ้มยกแผง ในเว็บไซต์มีให้เลือกมากกว่า ห้าสิบ แพ็คคูปอง เติมเข้าไวภายใน ห้า นาที และอย่าลืม แอดไลน์ แอด Golden Termgame และเพจ Golden Termgame เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารโปรโดนใจ ลดราคาสุดคุ้มขนาดนี้ อย่าพลาดกันนะครับ เกมนี้ผมจะเลือกฟาร์มที่ blue buff ก่อนนะครับ แล้วก็ลงไป gank lane off นะครับ เฮ้ยลืมตั้งค่าตั้งค่าสำคัญ จะเป็นใกล้ที่สุดนะครับ เวลาเล่น Murad ผมจะตั้งค่าแบบนี้นะครับ ว่าเวลามันตีเนี่ยมันจะได้หัวไม่โยกนะครับ มันจะเลือกตีตัวใกล้สุดนะครับ ประมาณนั้นเลย เล่นก็ไม่ต้องรีบร้อนนะครับผมค่อยฟาร์ม แต่พยายามดูจังหวะด้วยนะครับ เผื่อฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันแอบอยู่พุ่มนี้แล้วมันลัดไอ้ buff เรานะครับ เก็บ punish ไว้แล้วก็เอาไว้ลัด creep หรือว่าลัด buff นั่นเองนะครับ อย่าเพิ่งกดมั่วซั่วเวลาฟาร์มอันนี้จำไว้เลย แบบบางคนเอะใจไงไม่ได้คิดว่าเฮ้ยฝั่งตรงข้ามแม่งจะมาเวทเป้าวะอะไรประมาณนี้อันนี้คืออย่าชะล่าใจนะครับ ครับเผื่อ ฝั่งตรงข้ามอยู่ดีๆมันเดินมาแบบโง่ๆแล้ว skill อ่ะโดยที่เรายังไม่ได้มีพัดยังอืมโดยที่เรากด punish ไปก่อนแล้วอะครับ ประมาณนั้นอาจจะเจอได้บ่อยนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ระวังไว้ดีๆอ้าวตายนะลูก เรียบร้อยครับ หัวแตก เด็กมันห้าวก็ต้องจัดให้สักหน่อยอะครับ เกมนี้ผมจะขึ้นเป็นรองเท้าลด cooldown นะครับ ถามว่าทำไมถึงเอาเป็นรองเท้าลด cooldown เพื่อช่วยในการลด cooldown ครับผม แปลไทยเป็นไทยเลยตรงตัว แต่ไอดีนี้ผมไม่ค่อยมี skin Murad นะครับมันจะเป็นที่คือเป็นไอดีแห่งความทรงจำผมเลยอะ skin นี้แบบโคตรเท่อะ สมัยก่อนนะนี่สมัยที่ผมเรียนอยู่เลยนะ skin นี้ผมจำได้ ใครมี skin นี้โคตรเท่โคตรแอคสาว นี่ผมขโมยตังค์แม่มาเติม skin นี้เลยนะครับอ๋อไม่ใช่ครับ คือผมเก็บตังค์ที่แม่ให้ผมไปโรงเรียนเนี่ย เพื่อมาเติม skin นี้เลย ใครมี skin นี้คือรวยอะเท่ด้วย skin แม่งหล่อสมัยก่อนเนี่ยผมยังจำได้เลยครับ เฮ้ยมันคือความภาคภูมิใจนะที่ผมเก็บตังค์และเติม skin นี้ได้ครับ ตัวไม่โคตรเท่เอาไว้เอ็กซ์สาวประมาณนั้นนะครับ ใครที่เข้ามายังไม่กดไลค์ก็ฝากกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับคลิปนี้ผมขอ ยี่สิบไลค์ ใครยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ skill ของเฮ้ยโอ้โหแม่งลาด buff กูไปแล้ว บักลิง โหเพื่อนไม่ดูให้เลยวะ เจอกูแน่ โอ้โหปาดไม่เข้าเลย เอ้ย blue buff ไม่ได้ว่ะลด cooldown แล้วก็จะไม่ได้นะครับ เกมนี้ผมจะขึ้นโบเคนด้วย ถ้าขึ้นโบเคนน่ะมันต้องมี blue buff ไม่งั้น cooldown เราจะไม่พอในการเก็บ stack ลมนะครับ ต้องมี blue buff อะถ้าเล่น Murad ป่า ขาด blue ไม่ได้ครับ cooldown มันจะไม่พอ ฟาร์มไปเลยครับไม่ต้องรีบร้อน สวยและยีน่าโดนลุมสกรรมไปช่วยมันหน่อยเพื่อน เราก็ไม่ต้องรีบร้อนแล้วเขาฟาร์มไปเรื่อยนะครับหน้าที่ของเราคือการฟาร์มไปก่อนนะครับ อันนี้ผมกดโซโล่นะครับ เพื่อน fight แพ้นี่จะมาโทษผมไม่ได้นะผมยังฟาร์มไม่เสร็จเลยนะครับ โอ้โห อ้าวลิง อะไรอะไรสักหน่อยเปล่า ปั๊บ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  แตก บูที่มึงขโมยกูไปอ่ะกูขอคืนนะเพื่อน <laughs> โทษทีว่ะ ผมก็ไม่ค่อยอยากจะจับ Murad เท่าไหร่อ่ะครับและเป็นตัวที่ผมถนัดด้วยไง ถ้าผมได้จับเนี่ยฝั่งตรงข้ามไม่ไหวกับผมอะครับนักคงนักแข่งแล้วเจอผมก็ล่วงหมดนะครับ กลับบ้านก่อน บูกูหายอีกแน่เลยดูทรงแล้ว เออยังอยู่ยังอยู่บูยังอยู่ ย้อนไปช่วยเพื่อนดิย้อน โอ้เทพย้อนกู อ้าวหิวเหรอหิวเหรอ หิวหลายตายซะโอ้โห แม่งอยู่กันเป็นฝูงกูนึกว่ากองร้อย โอ้ไอยอนไม่ไปช่วยเพื่อนวะตะกี้เนี้ย skill หลบเอาตายน่ะลูก หัวแตก สับเข้าหัวหัวแตก skill สอง Murad เนี่ยสำคัญอย่าใช้ skill สองมั่วซั่ว นะครับมันจะเป็น skill ที่เอาไว้หลบ skill ฝั่งตรงข้ามหลบ damage แล้วก็สร้าง damage ด้วยนะครับ หลายๆคนเนี่ยมองข้าม skill สอง skill สองสำคัญบอกเลย patch นี้ เรียบร้อยโอ้โห ดวงมันยังไม่ถึงคาดไงไอ้ลิงอ่ะ มันคิดผิดแล้วที่มันมาเวท buff ผมอะครับ กูอยากให้มึงได้เกิดอะ บูที่มันมาเวทเราอะผมจะไปเวทมันคืน ให้มันรู้สึกว่ามึงไม่มึงมึงมึงรู้สึกอืม เป็นเหี้ยอะไรเนี่ย มึงเลิกพูดแล้วตั้งใจเล่นดิ หุย โอ้ cooldown นิดเดียวเมื่อกี้สับผมไม่จะมาอยู่แล้ว มึงเจอกูบักลิง เฮ้ยถอยถอยเพื่อนถอยก่อนถอยก่อน ฮันเน่จะลาด buff เราอ่ะเพื่อนโทษทีว่ะพอดีเรามี punish อย่างที่ผมบอกนะครับว่าอย่าเพิ่งกด punish มั่วซั่ว รอจังหวะลาดนะครับก่อนที่มันจะตายแต่เมื่อกี้ถ้า damage ลิเลียมันพอมันอาจจะมัน creep มันอาจจะตายก็ได้เมื่อกี้ โอ้แต่เพื่อนโดนว่ะ พระเอกมาแล้ว อืมยืนยิงหาพ่อเธอหรือเรียบร้อย เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยเมื่อกี้อะไรวะ เฮ้ยเมื่อกี้อะไรมันผ่านหน้าผมแวบๆโอ้โห มันจะตายหมดแล้วนี่ถ้าตูเลนมันดู map หน่อยนะแล้วมันเดินมาปิดอ่ะมันได้สองตัวเลยนะเว้ย ดูดิตอนนี้เกมอยู่ที่เจ็ดนาทีสกอร์รวมอยู่ที่เจ็ดต่อเก้าผมฆ่าไปหกตัวทั้งทีมอ่ะ โอ้บอกแล้วไม่อยากจะจับ Murad เท่าไหร่ครับก็แบกทีมชิวๆอยู่แล้ว โอเคชิ้นต่อไปเนี่ย ผมจะขึ้นเป็นโอมิอาร์มนะครับ แล้วก็อาจจะมีน้องๆหลายๆคนสงสัยว่าเฮ้ยพี่แล้วทำไมพี่ไม่ขึ้นดาบฟ้าครับได้ทั้ง damage ได้ทั้งกัน damage ได้ทั้งลด cooldown คือโอมิอาร์มเนี่ย passive มันเลยคือถ้าเราใช้ skill มันจะไก่การโจมตีปกติครั้งต่อไปเนี่ยมันจะแรงขึ้น นะครับเน้นพุ่งและตีพุ่งแล้วตีนะครับไอตัวบางๆเนี่ยเช่น ไวโอเลต ลิเลียนาเนี่ยโดนผมพุ่งตีพุ่งตีเนี่ยโดยไม่ต้องสับ ulti ก็ตายได้เลยนะครับเดี๋ยวรอดู เผื่อเด็กๆสงสัยไงเดี๋ยวพี่ทำเป็นได้ตัวอืม มันเป็นอะไรวะมันพูดติดติดขัดเนี่ยมันไม่ได้มันไม่ได้มันไม่ได้เติมหรือไงวะคอมันไม่ลื่นไง สงสัยผมต้องไปเติมก่อนมาอัดคลิปละดูทรงเนี่ย ตอนนี้เกมเริ่มตึง เวลาทิ้งเงาเนี่ยอย่าทิ้งมั่วซั่วอู้ เฮ้ยเกือบโดนละ ทิ้งเงาโคตรไกลอ่ะเนี่ยผมทิ้งไว้ตรงไอ้มังกรเนี่ยเดินมาถึง แอล ขวาไกลป่ะ แต่เมื่อกี้ถ้ามันซ้อนกันเยอะผมอาจจะตายก็ได้ จริงๆเราปาดเช็คพุ่มก็ได้นะครับแบบถ้ามันปาดโดนมันจะเป็นอีกเสียงหนึ่งนะครับถ้าอยู่ในพุ่ม เนี่ยเราจะทิ้งเงาไว้ไกลๆแล้วก็พุ่งมาตี แล้วก็กลับเป็นไง อันนี้คือวิธีการเล่นนะครับ พยายามดูจังหวะที่พี่กด skill แล้วก็จังหวะทิ้งเงานะครับเราจะไม่ทิ้งมั่วซั่ว ที่ Murad มันแรงเนี่ยเพราะว่า rune ก็มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับถ้าเล่น Murad แล้วไม่มี rune เนี่ยมันจะค่อนข้างเบานะครับแนะนำให้เล่นเป็น rune เจาะหนึ่งร้อยนะครับไม่จำเป็นต้องมีคีย์นะเจาะร้อยไปเลยนะครับ บอกเลยว่าโคตรแรงสับทีเดียวนี่หัวแตก ทีมผมมันเริ่มมาแล้วว่ะ ทีมผมมันเริ่มเกิดกันแล้ว เราก็ไม่ต้องรีบร้อนครับผมฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เกมอยู่ที่เก้านาทีนะครับผมจะสิบนาทีแล้วเรา kill ไปแล้วหกตัวตายหนึ่ง assist ไปศูนย์นะครับสกอร์ตอนนี้เนี่ยเท่ากันนะครับผมคือสิบต่อสิบนะครับโคตรสูสีดูดีกูกี่ buff ก็ยังขาดไม่ได้อยู่ดีนะครับ late game ค่อยเปลี่ยนก็ได้นะรองเท้าจากไอ้ลด cooldown เป็นการซีซีนะครับ เดี๋ยวผมโซโล่ลิงให้ดู ลิงไม่ไม่กล้างัดกับผมเลยว่ะ ระวังมังกรสะบัด ไอ้จังหวะสะบัดนี่แหละโดนฝั่งตรงข้ามลัดนะครับ โอเคชิ้นต่อไปผมจะขึ้นเป็นดาบแดงนะครับผมขาดไม่ได้เล่น Murad นี่ขาดดาบแดงไม่ได้ สับทีเดียวหาย เดี๋ยวรอดู ขอขอบูขอบู ไอยอนมันเอาไปทำไมวะ คิดว่าตายปะ โอ้โหสับหมดทีมเชี่ยโคตรแรง นี่ยังไม่มีดาบแดงนะครับ โอ้โหสับไม่เข้าอ่ะ ไอพวก carry mage อะสับได้นะ <laughs> แต่เมื่อกี้ผมสับไอ้นี่ไม่เข้าเลยซีเนียลอะ ต้องมีมูลาว่ะถ้าจะสับมันอะ ตอนนี้เราก็ทำ creep เข้าไปก่อนนะครับแล้วก็รอ dark เกิดค่อยมาเอา dark นะครับ เมื่อกี้ลิงมันอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอวะแล้วมันไปไหนวะ เมื่อกี้เห็นแวบๆ blue ขาดไม่ได้อย่าลืม blue buff ห้ามขาด มันจะช่วยเรื่องของการลด cooldown นะครับเราก็เก็บ stack ลมไปเรื่อยๆนะครับผมไม่ต้องกลัวว่า mana มันจะหมดนะเพราะเรามี buff ฟ้าค่อนข้างสำคัญนะครับอย่าเพิ่งให้เพื่อนนะเพราะว่าตัวเรามันยังใช้ mana จนถึง late game จนถึงจบเกมอะ ถ้ามันมี buff ฟ้าเนี่ยมันจะเล่นง่ายนะครับ Murad แต่ถามว่าไม่มีได้ไหมก็ได้นะครับแต่ว่าถ้ามีมันจะเล่นได้ง่ายกว่านะครับ cooldown มันจะไว เวลาเก็บ stack ลมเนี่ยมันจะง่ายนะครับ และ skill มัน cooldown ไวแล้วก็จะพุ่งสับพุ่งสับได้เรื่อยๆนะครับ ประมาณนั้น ลิงมันไม่ต้องเอาบูอะ เอาโอ้โหแล้วมันจะมาลาดผมทำไมวะ เดี๋ยวบูกูก็จะหมดอีกแล้วเนี่ย เออโคตรแรง เป็นไง เมื่อกี้ผมยังไม่ได้สับเลยนะแค่พุ่งผ่านตัวแล้วก็ตีอ่ะแล้วก็ skill สอง ที่เราตีธรรมดาแรงเนี่ยเพราะว่ามันเป็น passive ของโอมิอาร์มนะครับอย่างที่ผมบอก นะครับโหแรงจัดอ่ะ ยังไม่ได้สับ ulti เลยอ่ะตายแล้วอ่ะ โอ้โหเกือบตายสวยเพื่อน ขาดนิดเดียวเมื่อกี้ damage ผมขาดนิดเดียว ไม่งั้นผมได้ kill ไวโอเลตไปแล้ว ปั๊บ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 เรียบร้อย จบแบบงงๆ ตอนแรกทีมผมเกมตามนะเว้ยแต่ผมฟาร์มแบบกู้สถานการณ์ของทีมขึ้นมาได้อะครับเพื่อนก็เลยเล่นง่ายนะ ผมบอกแล้วผมไม่ค่อยอยากจะจับ Murad เท่าไหร่อะครับมันเป็นตัวที่ผมถนัดไง เวลาผมเล่นมันก็จะประมาณนี้เลยอะครับ เอ็ม วี พี อยู่แล้ว จริงๆก็ไม่ใช่หรอกเพราะว่าที่มันเล่นง่ายเกมนี้ว่ามันไม่มีตัวแก้ไง <laughs> ส่วนใหญ่อะเวลาผมเล่น Murad อะฝั่งตรงข้ามมันก็จะหยิบฉีหยิบโอเมนมาแก้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับแต่เกมนี้ตัวแก้มันไม่ได้เยอะนะครับมันก็เลยเล่นง่ายบวกกับทีมเราเล่นดีด้วยนะครับมันก็เลยทำอะไรมันก็เลยง่ายนะครับหลักๆมันก็อยู่ที่ทีมด้วยนะครับ โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับไอเทมเกมนี้ผมก็ฆ่าไปแปดตัวตายหนึ่ง assist ไปสองนะครับช่วง late game เนี่ยเราเปลี่ยนจากรองเท้าลด cooldown เนี่ยเป็นรองเท้ากัน ซี ซี แทนก็ได้ นะครับผมถ้าฝั่งตรงข้ามมัน ซี ซี เยอะนะครับประมาณนี้หวังว่าเพื่อนๆทุกคนเนี่ย จะได้ความรู้จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะครับผมคำพูดคำจาใดที่ไม่สุภาพกราบขออภัยคนดูทุกคนไว้ณที่นี้ด้วยนะครับไว้เราเจอกันในคลิปหน้านะครับผมอยากให้ผมทำ offlane ต่อไปก็คอมเมนต์ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะจัดให้นะครับผมไว้เราเจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายทุกคน